สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยสิบห้านะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่เวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมที่แบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมจะมีเบอร์เดียวนะครับผมก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วยหมายเลข อี พี นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนไปก็ได้รับพระที่ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมนี่นะครับเหรียญนะครับพระพุทธโสธรนะครับผมอาจารย์หลินนะครับผมรักษาการเจ้าอาวาสนะครับผมท่านขุนศิริราชภักดีนะครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับผมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะครับพี่ๆสามองค์สามเนื้อแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันสามองค์แบบนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับปีพศสองสี่หกศูนย์นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูให้เอ่อลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมแต่ละรายการนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับผมใน ชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับ สามองค์สามเนื้อนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับองค์ถัดมานะครับผมองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับผม พระพุทธโสธรนะครับผมพศสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่นะครับ เมืองฉะเชิงเทรานะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขสองแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมจะได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมสามองค์สามเนื้อเลยนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ หมายเลขถัดมานะครับผมเอ่อเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวนี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปีพศสองสี่หกศูนย์นะครับ เมืองฉะเชิงเทรานะครับผมเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนั่นเองนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆทั้งหมดสามองค์เลยนะครับ นี่นะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเป็นกล่องจากนี่นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารเลยนะครับ รายการถัดมาหมายเลขสองนะครับผมวันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นปากกาหมอนะครับผมหรือว่ามีดหมอนะครับผมหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับมีรอยจานด้วยนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สองใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่ด้านหน้าเป็นปากกาหมอนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นชุดรวมเครื่องรางนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขสองนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่สามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขสามนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขสามนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรูปภาพนะครับผมรูปภาพหลวงปู่โต๊ะนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมด้านหลังจะมีจีวรนะครับติดอยู่หลังรูปภาพนะครับผมหมายเลขสี่นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปภาพเก่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ เออเดี๋ยวนะครับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกวยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมจำผิดนะครับผม องค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขสี่แล้วนะครับ รายการถัดมาหมายเลขห้าครับผมเหรียญพ่อทวดเปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับผมหมายเลขห้านะครับรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมเหรียญพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับ นี่นะครับพ่อทวดนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่ห้านะครับ รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับขององค์นี้นะครับ ปีสองห้าสามสองนะครับ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมปลุกเสกนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขหกนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับอันนี้จะเป็นลงยาแดงนะครับผมอีกองค์นึงจะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์ลงยาแดงให้ดูก่อนดูกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ เหรียญโชคเหนือเมฆยี่กอฮงนะครับผมหมายเลขหกนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับผมโชคเหนือเมฆยี่กอฮงนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ศิลามหาเฮงนะครับต่อโค้ดเก้าเก้าศูนย์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมเหรียญยี่กอฮงนะครับ รายการหมายเลขที่ หกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับขอให้โชคดีนะครับผมพระมหาศิลานะครับ เงินรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับผม หมายเลขหกนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับผมอันนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นศิลามหาเฮงนะครับผมยี่กอฮงเหมือนกันนะครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับสำหรับเหรียญโชคเหนือเมฆนะครับผม พระมหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับผม นี่นะครับผมศิลามหาเฮงนะครับ เหรียญยี่กอฮงนะครับผม ต่อคนหมายเลขสามเก้าสามนะครับ เหรียญผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่แปดนะครับ เอาหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับเหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นสร้างบารมีพ่อคูณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผม เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูผิวกันอย่างชัดๆเลยนะครับ เป็นเหรียญพ่อคูณนะครับพี่ๆนะครับ รุ่นที่นิยมที่สุดแล้วนะครับผมสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันได้นะครับ ผิวองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขเก้าครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆพ่อกวยหลังหนุมานนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ พ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ลองติดต่อลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงเต็มองค์เลยนะครับพี่ๆเหรียญพ่อกวยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบนะครับผมวันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขสิบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการที่สิบนี้นะครับ นี่นะครับผมดูความเก่าความเดิมนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขที่สิบใน อี พี นี้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบเอ็ดครับผมวันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้ เจ้าของเดิมแกเก็บตามสภาพเลยนะครับผมนี่นะครับผมได้รับจากเจ้าของเดิมมาก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับ เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ให้รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพมีให้รับชมนะครับได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นพระศิวลีนะครับหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โตนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเกสรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระศิวลีหลังยันนะนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ สิบสองแล้วนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะครับ องค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเอาออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับใบประกาศนียบัตรของพระองค์นี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระศิวลีหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้ผมเรียนผิดนะครับเป็นประเภทนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับรายการที่สี่สิบสามนะครับผมเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสามครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมนี่นะครับวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการนี้นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับมีรอยจานมือด้วยนะครับผมเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมนี่นะครับ ชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับผมเนี่ยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ลาภผลภูลทวีนะครับผม ผิวสวยเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับ เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมหมายเลขที่ สิบ อ่า สิบสองแล้วนะครับผมอ่าสิบสามนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อทวดนะครับผมรุ่นเรือนสมณศักดิ์นะครับ ปีพศนะครับผมพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับผม หรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันครับห้าร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้าครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญไตรมาสนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญไตรมาสปู่ทิมนะครับผม หมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับหมายเลขนะครับผมแปดสิบเอ็ดนะครับพี่ๆเหรียญไตรมาสปูทิมรายการนี้นะครับ เป็นไตรมาสปีหนึ่งแปดนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับผม หมายเลขสิบห้าราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับพระประจำวันเกิดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระประจำวันเกิดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเนื้อลายเสือนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมเลยนะครับ นั่นอันนี้น่าจะเป็นเลี่ยมนาคนะครับพี่ๆนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ พระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับผมรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อทองแดงรมดำปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อคูณนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับมีรอยจานมือแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม ต่อโค้ดปรทตรงนี้นะครับผมตรงไหล่นะครับ นี่นะครับเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับผม อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับ รายการหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประตูฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถ้าหากกล้องสั่นอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับผมพร้อมกล่องนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยห้าสิบนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมพระปิดตายันดวงเล็กนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้ครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมปิดตายันวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับผม ราคาแบ่งปันในทุกรายการนะครับถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็โทรมาบอกผมได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับผมรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หมายเลขที่ ยี่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ดูความสวยความเดิมของของผิวองค์พระกันได้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผม เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวกันน้ำไว้นะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้กันได้นะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเหรียญจิโกหลวงปู่โตนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจิโกหลวงปู่โตวัดประดูฉิมพลีนะครับ พระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โตนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมดูดูความเก่าความเดิมของผิวกันได้ครับ ปีสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆมีรอยจานมือด้วยนะครับผม เหรียญปู่โตนะครับผมองค์นี้นะครับ ตอนที่ผมลงกล้องนะครับผมแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่สีผิวองค์พระจริงๆนี่สวยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้ผมลงให้ดูรายละเอียดกันนะครับผมพี่ๆจะได้ลองดูลองชมกันได้นะครับ หมายเลขนี้ครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผม ปีสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เก้านะครับนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผมเหรียญนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธโสธรลงยานะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับผมองค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม วัดโสธรวรารามนะครับผมวรวิหารนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อเดิมปีพศสองสี่แปดสองนะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมเนี่ยนะครับ ธรรมอุทยานนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ ยี่สิบห้านะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยบาทนะครับผม เป็นรุ่นนะครับผมกฐินรุ่นแรกนะครับผมธรรมอุทยานนะครับ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมต่อโค้ดหมายเลขทองด้วยเรียงด้วยนะครับห้าหกเจ็ดนะครับพี่ๆพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เหรียญสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมทุกรายการนะครับผมเน้นย้ำนะครับผมจัดส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ